SF เขาออกคอลเลกชันใหม่ค่ะ LINE Friends Summer Combo Set ค่ะ
ไอเราก็เป็นนักสะสมซะด้วยสิก็เลยจัดมาครบเซตเลยค่ะ
คอลเลกชันซัมเมอร์นี้นะคะ แก๊ง LINE Friends นะคะ มากับกระดานโต้คลื่นค่ะ
มากันครบแก๊งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หมีบาวค่ะ น้องช็อกโก้เชอรี่ แล้วก็คอนนี่ค่ะ
ในเซตนี้นะคะก็จะได้แก้วนะคะ ขนาด 32 ออนซ์นะคะ 1 แก้วแบบนี้เลยค่ะ
พร้อมกับน้ำอัดลมนะคะ จุกๆเต็มแก้วเลยค่ะ
ใน 1 เซตเนี่ยเลือกแก้วได้1 character นะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นนะคะ ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้ถึง 6 เดือนเลยค่ะ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะคะ เราเลือกเป็น original มาค่ะนอกจากจะได้แก้ว
ค่ะ
cute ๆแบบนี้แล้วนะคะ ตรงฝานะคะ สามารถถอดน้องออกมาได้ด้วยค่ะ
มาต่อเป็นจิ๊กซอว์นะคะ ตั้งโชว์เก๋ๆก็ได้ค่ะ
ส่วนช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง Shopee Lazada TikTok แล้วก็ Line Shopping ค่ะ หรือถ้าเกิดไปดูหนังนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาเลยค่ะ
ของน่ารักน่ารักสุด cute ขนาดนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบๆไปหาซื้อสะสมกันเลยค่ะ